สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 8:38 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำนักเรียนในร้อยชั้นปีที่ 4 ที่ศึกษาวิชาเลิกเสรีวิชาประวัติศาสตร์รัสเซียในภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 35 นายและข้าราชการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าไปทัศนศึกษาที่อาสนวิหารออร์โธดอกซ์นักบุญนิโคลัสเพื่อเรียนรู้ด้านสังคมวัฒนธรรมและความสัมพันธ์ระหว่างสหพันธรัฐรัสเซียและประเทศไทยโดยมีบาทหลวงโอเล็กเซเรพานินผู้แทนของพระศาสนจักรรัสเซียออร์โธดอกซ์สังฆมณฑลแห่งมอสโกในราชอาณาจักรไทยนายเยฟกินีโทมิคินเอกอัครราชทูตสหพันธรัฐรัสเซียประจำประเทศไทยและภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทรงจุดเทียนนมัสการพระเจ้าคณะบาทหลวงสวดภาวนาถวายพระพรเป็นภาษาสโลวานิกซึ่งใช้เฉพาะในโบสถ์คริสตจักรออร์โธดอกซ์มีการสวดภาวนาทุกเช้าวันอาทิตย์และสวดเป็นภาษาไทยผสมผสานเพื่อให้คริสตชนชาวไทยเข้าใจความหมายและคำสอนต่างๆเสร็จแล้วทรงฟังบาทหลวงแดเนียลวันนะบรรยายเรื่องบทบาทของศาสนาคริสต์ออร์โธดอกซ์ในรัสเซียร่วมสมัยและสถานะปัจจุบันในสังคมไทย ศาสนาคริสต์พระศาสนาจักรออร์โธดอกซ์เป็นศาสนาหลักของสหพันธรัฐรัสเซียเผยแผ่เข้ามายังประเทศไทยตั้งแต่ศตวรรษที่ 14 ผ่านนักเดินเรือชาวรัสเซียที่มาติดต่อค้าขายในปี 2542 สังฆมณฑลรัสเซียได้ส่งบาทหลวงโอเล็กเซเรพานินมาเป็นผู้ประกอบพิธีทางศาสนาตามคำร้องขอของคริสตชนออร์โธดอกซ์ชาวรัสเซียที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยรวมถึงสร้างศาสนสถานในนามอาสนวิหารออร์โธดอกซ์นักบุญนิโคลัสและทำพิธีเสกเจิมโดยพระสังฆนายกมาร์คอาร์ชบิชอปแห่งเยโกเรฟสกี้ในปี 2557 อาสนวิหารออร์โธดอกซ์นักบุญนิโคลัสเป็นโบสถ์ที่มีสถาปัตยกรรมแบบรัสเซียแท้แห่งเดียวในกรุงเทพมหานครภายในเป็นโดมขนาดใหญ่มีจิตรกรรมฝาผนังและฉากกั้นพระแท่นเป็นภาพพระเยซูและเรื่องราวทางคริสตจักรชื่อโบสถ์มาจากชื่อของนักบุญนิโคลัสตามตำนานเล่าว่านักบุญนิโคลัสจะมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ยากไร้ผ่านหน้าต่างหรือปล่องไฟเพื่อไม่ให้ผู้ใดทราบหลังจากเสียชีวิตมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายครั้งจึงเป็นที่เลื่อมใสของคริสตศาสนิกชนชาวตะวันตกรู้จักกันในนามของซานตาคลอสปัจจุบันคริสตจักรออร์โธดอกซ์มีศาสนสถานทั่วประเทศรวม 11 แห่งมีบาทหลวงเป็นผู้เผยแผ่แนวคิดทางศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ภายใต้ธรรมนูญของสังฆมณฑลกรุงมอสโกสหพันธรัฐรัสเซียเพื่อความสงบสุขเสริมสร้างให้คนรักกันไม่แบ่งเชื้อชาติศาสนาหรือชนชั้นวรรณะในปี 2551 กระทรวงมหาดไทยรับรองให้คริสตจักรออร์โธดอกซ์เป็นองค์กรการกุศลชื่อว่ามูลนิธิชาวคริสต์ศาสนิกชนดั้งเดิมออร์โธดอกซ์ในประเทศไทยที่ผ่านมาได้มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ยากไร้และช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เวลา 10:35 น.เสด็จพระราชดำเนินทรงนำข้าราชการและนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าไปยังพระตำหนักปารุสกวันและสำนักข่าวกรองแห่งชาติโอกาสนี้ทรงฟังบรรยายประวัติความเป็นมาและสถาปัตยกรรมของพระตำหนักปารุสกวันซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2446 เพื่อเตรียมไว้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถขณะทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมขุนพิษณุโลกประชานาถหลังทรงสำเร็จการศึกษาจากสหพันธรัฐรัสเซียโดยทรงศึกษาในโรงเรียนนายร้อยมหาดเล็กตามพระราชประสงค์ของจักรพรรดินิโคลัสที่ 2 แห่งจักรวรรดิรัสเซียทรงดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระองค์แรกทรงรับราชการเป็นเสนาธิการทหารบกทรงริเริ่มจัดตั้งโรงเรียนเสนาธิการทหารบกทรงเป็นผู้วางรากฐานการบินในไทยและทรงได้รับสมญานามบิดาแห่งกองทัพอากาศไทยพระตำหนักปารุสกวันมีสถาปัตยกรรมเป็นแบบคลาสสิกก่ออิฐถือปูนตามแบบวิลล่าของอิตาลีสถาปนิกชาวอิตาลีนำโดยนายมาริโอ ตามันโยออกแบบและควบคุมการสร้างเดิมตัวพระตำหนักมี2ชั้นชั้นล่างเป็นท้องพระโรงห้องส่งพระสำราญและห้องเสวยส่วนชั้นบนเป็นบริเวณที่ประทับส่วนพระองค์ห้องพระบรรทมห้องสงฆ์และห้องส่งพระอักษรต่อมามีการต่อเติมพระตำหนักเพิ่มเป็น3ชั้นชั้นบนเป็นห้องพระบรรทมซึ่งใช้เป็นที่ประทับจนเสด็จทิวงคตเมื่อปี 2463 จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารห้องสมุดสำนักข่าวกรองแห่งชาติทรงฟังบรรยายสรุปภารกิจของสำนักข่าวกรองแห่งชาติสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีและเป็นหน่วยข่าวพลเรือนระดับชาติหน่วยเดียวของประเทศมีอำนาจและหน้าที่4ด้านได้แก่กิจการข่าวกรองทั้งภายในและต่างประเทศการต่อต้านข่าวกรองทั้งภายในและต่างประเทศข่าวกรองทางการสื่อสารเทคนิคและเครือข่ายและการรักษาความปลอดภัยฝ่ายพลเรือนนอกจากนี้ยังเป็นศูนย์ประสานกิจการข่าวกรองของประเทศตอบสนองความต้องการของรัฐบาลสภาความมั่นคงแห่งชาติและหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องปัจจุบันในยุคข้อมูลข่าวสารที่เปิดกว้างสำนักข่าวกรองแห่งชาติได้ตั้งหน่วยงานภายในชื่อว่าศูนย์ข่าวเปิด Open Source Center เพื่อติดตามข่าวจากช่องทางต่างๆนอกจากนี้ยังเพิ่มบทบาทในการจัดทำองค์ความรู้ซึ่งเป็นงานใหม่
การต่อสู้แข่งขันระหว่างรัฐ ชาติในอดีตที่เห็นแต่การสะสมกำลังทหารและยุทโธปกรณ์ก็เป็นการแข่งขัน
ต่างจากการรวบรวมข่าวแบบเดิมคือการทำอนาคตศึกษาหรือ Foresight Intelligence เป็นการทำทีมวิจัยขนาดเล็กร่วมกับเครือข่ายทั้งภาครัฐเอกชนสถาบันการศึกษาเพื่อประมาณการสถานการณ์ในระยะยาวพยากรณ์อนาคตระยะ
และการต่อสู้ สงคราม
10 ปีซึ่งจะเป็นเครื่องมือที่รัฐบาลและหน่วยงานของรัฐนำไปกำหนดนโยบายด้านต่างๆทั้งเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศสิ่งแวดล้อมการบริหารจัดการทรัพยากรและการจัดการตามแนวการพัฒนาที่ยั่งยืน การทัศนศึกษาครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายให้นักเรียนนายร้อยได้เรียนรู้ในด้านสังคมวัฒนธรรมความสัมพันธ์ระหว่างสหพันธรัฐรัสเซียและประเทศไทยซึ่งปีนี้ได้สถาปนาให้เป็นปีแห่งการแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวระหว่างกันและครบ 127 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ตั้งแต่สมัยพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 แห่งจักรวรรดิรัสเซีย แม้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเกษียณอายุราชการแต่ยังทรงสอนวิชาประวัติศาสตร์และทรงนำนักเรียนในร้อยทัศนศึกษาสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ทั้งในและต่างประเทศเช่นที่ทรงเคยปฏิบัติตลอดเวลาที่ทรงรับราชการนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อนักเรียนในร้อยและข้าราชการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา 17:20 น.เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำผู้บริหารวิศวกรและนักวิจัยที่เกี่ยวข้องกับโครงการสถานีวิจัยดวงจันทร์ระหว่างประเทศสำนักงานบริหารอวกาศแห่งชาติจีนและหอดูดาวดาราศาสตร์เซี่ยงไฮ้สภาวิทยาศาสตร์จีนพร้อมด้วยผู้บริหารจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนและสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าของความร่วมมือไทยจีนเกี่ยวกับโครงการสถานีวิจัยดวงจันทร์ระหว่างประเทศและการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 13 เมตรอาทิการส่งอุปกรณ์ปฏิบัติภารกิจวิทยาศาสตร์ที่ออกแบบและสร้างโดยไทยไปยังวงโคจรรอบดวงจันทร์กับยานช้างเอ๋อ7มีกำหนดออกเดินทางไปดวงจันทร์ในปี 2569 นับเป็นก้าวสำคัญที่นักวิทยาศาสตร์วิศวกรนักวิจัยและนักศึกษาไทยจะได้ดำเนินโครงการวิจัยเคียงบ่าเคียงไหล่กับนักวิจัยระดับโลกเพื่อผลักดันให้เกิดการพัฒนากำลังคนความเชี่ยวชาญสูงและโครงสร้างพื้นฐานในการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศอย่างก้าวกระโดดส่วนการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 13 เมตรจะมีการติดตั้งสถานีภูมิมาตรศาสตร์ในไทย 2 แห่งเพื่อทำงานวิจัยร่วมกับเครือข่ายกล้องโทรทัศน์วิทยุทั่วโลกที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่และที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งจะช่วยให้ไทยเป็นผู้นำการวิจัยการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกด้านภูมิมาตรศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงงานด้านสัตวแพทย์เพื่อดูแลสุขภาพสัตว์ที่เจ็บป่วยของโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เวลา 7:23 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ในการนี้มีพระวินิจฉัยร่วมกับทีมสัตวแพทย์เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยของสุนัขที่เข้ารับการรักษา 2 ตัว ได้แก่สุนัขเพศเมียสายพันธุ์ผสมชื่อคิน อายุ 11 ปี ป่วยเป็นต้อหินที่ดวงตาซ้าย และสุนัขเพศผู้สายพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ชื่อมาเบิลอายุ 10 ปี มีเนื้องอกบริเวณทวารหนัก และเข้ารับการผ่าตัดทำหมัน จากนั้นทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์เพื่อวางยาสลบ และคงภาวะการสลบให้แก่สุนัขทั้ง2ตัว โดยทรงติดตามสัญญาณชีพ พร้อมกับทรงประเมินความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพตลอดการผ่าตัด ทั้งนี้ขั้นตอนการผ่าตัดรักษาสัตว์ สัตวแพทย์วิสัญญี เป็นผู้มีความสำคัญ ในกระบวนการผ่าตัดตั้งแต่ก่อนเริ่มการผ่าตัด จนถึงเสร็จสิ้นการผ่าตัด ด้วยเป็นสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางยาสลบ ซึ่งทำหน้าที่พิจารณาเลือกวิธีการใช้ยาสลบ ตลอดจนการวางยาชาตามความเหมาะสม ในสัตว์แต่ละสายพันธุ์เพื่อความปลอดภัยสูงสุด
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคชัยนาทพร้อมส่งติดตามโครงการ To Be Number One จังหวัดชัยนาท วันนี้เวลา 20:35 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังวิทยาลัยเทคนิคชัยนาทจังหวัดชัยนาทที่เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและปริญญาตรีมีนักเรียนนักศึกษารวม 3,145 คนซึ่งน้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยประสานความร่วมมือจากคณะครูนักเรียนภาครัฐเอกชนและประชาชนเพื่อพัฒนาสมาชิกให้มีความโดดเด่นด้านการเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกเกิดความตระหนักในโทษของยาเสพติดในการนี้ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One และทอดพระเนตรผลงานของสมาชิกซึ่งวิทยาลัยเทคนิคชัยนาทจัดตั้งชมรม To Be Number One ในปี 2567 ดำเนินกิจกรรมตาม 3 ยุทธศาสตร์ของโครงการมุ่งสู่การเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดจากกิจกรรมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กิจกรรมใครติดยายกมือขึ้นให้แก่นำฝ่ายสอดส่องดูแลคัดกรองตรวจปัสสาวะร่วมกับคณะครูหากพบผู้เสพยาเสพติดจะส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรพร้อมดำเนินการศูนย์เพื่อนใจตามแนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ เพื่อช่วยเพื่อนให้ห่างไกลยาเสพติดกำหนดสถานที่ทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเองและรับฟังปัญหาต่างๆในปีนี้วางแผนขอความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรจัดอบรมให้ความรู้อาสาสมัครแกนนำเรื่องการให้คำปรึกษากับวัยรุ่นเพื่อให้มีภูมิรู้ภูมิคิดและรับฟังปัญหาพร้อมทั้งชี้แนะให้คำแนะนำได้ตรงจุดจากนั้นทรงติดตามโครงการ To Be Number One ของจังหวัดซึ่งกำหนดวิสัยทัศน์เยาวชนชัยนาทมุ่งสู่การเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดเป็นจังหวัด To Be Number One ระดับเงินปีที่ 2 ในปี 2567 อำเภอมโนรมชุมชนบ้านหางกรวดชุมชนบ้านวัดใหญ่และเรือนจำจังหวัดชัยนาทเข้าร่วมประกวดผลการดำเนินงานระดับภาค โอกาสนี้พระราชทานเข็มแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการแล้วพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิโครงการ To Be Number One และพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดชัยนาทและเรือนจำจังหวัดชัยนาทเพื่อให้มีกำลังใจและแนวทางการปฏิบัติตนในการเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้อย่างถาวรป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยงเสร็จแล้วพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกชมรม To Be Number One ของวิทยาลัยเทคนิคชัยนาทและสถานศึกษาในจังหวัดที่ไปเฝ้าเพื่อให้สามารถจัดการปัญหาได้อย่างเหมาะสมกับทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One จังหวัดชัยนาทมีสมาชิก To Be Number One 64,365 คนมีชมรม To Be Number One 496 ชมรมและศูนย์เพื่อนใจ 43 แห่ง
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมเตรียมจัดงานสัมมนานานาชาติ 2567 ที่ห้องประชุมสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์พลเอกกัปนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมเตรียมจัดงานสัมมนานานาชาติ 2567 ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2-4 ธันวาคม 2567 ในหัวข้อจากการพัฒนาทางเลือก มุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการพัฒนาทางเลือก เพื่อรับมือการท้าทายทุกประเด็นของโลก ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ และเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณ และพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดงานโครงการหลวงให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยจะมีผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการผู้ปฏิบัติงาน ด้านการพัฒนาจากหลายภูมิภาคกว่า 400 คนเข้าร่วมงาน เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือในการเพิ่มประสิทธิภาพ การพัฒนาทางเลือกเพื่อจัดการกับความท้าทายในปัจจุบันนำสู่ความยั่งยืนของโลก พร้อมทั้งจัดศึกษาดูงานในพื้นที่พัฒนาตัวอย่าง 3 แห่ง ได้แก่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเรือตอจังหวัดตาก ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งแรกในรัชสมัย ที่ดำเนินงานมาเป็นปีที่ 8 และประสบความสำเร็จในการกำจัดฝิ่น และพื้นที่ฝิ่นผืนสุดท้ายของประเทศ คนในชุมชนได้รับการพัฒนาที่ทุกมิติ สถานีเกษตรหลวงอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ สถานีวิจัยแห่งแรกของโครงการหลวง ต้นแบบการพลิกฟื้นจากเขาหัวโล้น สู่พื้นที่อุดมสมบูรณ์ และเป็นสถานีวิจัยพืชเมืองหนาวที่สำคัญของประเทศ และโครงการพัฒนาพื้นที่สูงตามแบบโครงการหลวงป่าแป อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ตัวอย่างของชุมชนไม้มีค่า ดูแลรักษาสร้างรายได้ ได้รับรางวัลเลิศรัฐ ระดับดีเด่น ประจำปี 2564 ประเภทสัมฤทธิ์ผลประชาชนมีส่วนร่วม